สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นก็จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยสูตรฮอร์โมนนมสดนะคะ ที่จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรางอกงามนะคะ แล้วก็เร่งดอกเร่งใบเร่งผลที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ โดยวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่หลายขั้นตอนนะคะ โดยมิ้นก็จะมี เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ นมสดนะคะ แล้วก็ ผงชูรสค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักนะคะ เราสามารถนำเขาไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ มิ้นจะใช้นมสดนี้นะคะ นมสดก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ เทหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนโต๊ะค่ะ กะปริมาณเอานะคะ หลังจากนั้นมิ้นจะใช้ผงชูรส2ช้อนชานะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะนำไปผสมบัวรดน้ำนะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ที่เหลือเราก็สามารถนำไปเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นเอาไว้ ลดในครั้งถัดไปได้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ด้วยขั้นตอนที่ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ที่เหลือเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเทใส่ขวดนี้นะคะ ในการรดนะคะ มิ้นจะใช้น้ำในฝักบัว ถังนี้ก็ประมาณ 2 ลิตรนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นมิ้นก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดอยู่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ที่เหลือนะคะเราก็จะไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ สามารถนำไปใช้ในครั้งถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรดผักกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผักกาดนะคะเพื่อนๆ ที่มิ้นใช้รดประจำค่ะ ใบเขียวเลยนะคะ สูตรฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่หลายขั้นตอนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ